กินน้ำกินน้ำปัด อะไรเนี่ยโผล่มายังไงเนี่ย
แมวเอาพวกมาไล่ไปวายรถมาทำไม
ดูน้องแล้วดูน้องเร็ว ดูน้องกินน้ำเร็วปัด น้องกินน้ำไปดูน้องกินน้ำเร็ว ไปเออเดินไป เดินไปดูน้องกินน้ำเร็วเออไป โน่นไปโน่น
มาทางนี้อีก
โน่นน้องจะหลับแล้ว น้องเพิ่งตื่นนะ
ปืนมันเป็นโนเด้ ปืนเป็นอ่ายนี่นั่นน่ะ
ปัดปัด ปัดจะหลับแล้วเจอลมเย็นๆนอนเฝ้าหญ้าเลยนะครับ นอนเฝ้าหญ้าเลย
ซื้อทุเรียนกวนมากินกันไงวะ
นอนสบาย
พี่หน่อย ซื้อทุเรียนแบบกินได้เลย
เนี่ยไม่ซื้อทุเรียนกวนมากินอ่ะ
ใช่
มัน
ก็เลยแรง
มันหอมเหมือนทุเรียนกวน
ไม่มันมันได้
ลมมันเย็นลมมันเย็น
ควรจะก่อน
นอนเฝ้าหญ้าแมวเลย หญ้าแมว เปิดเออไปดูน้องเร็วน้องนอนเฝ้าหญ้าเลย เออกินน้ำไป
ถามทะเลไทยว่าเห็นแมวไหมโอ้ไม่เห็นเลยมัน
อืม
เนี่ยงูเหลือมมันมาติดตะข่ายสองตัว
อืม
ใครอ่ะ
ทะเลไทย
เออ
งูเหลือมมันมาติดข่ายอยู่สองตัวไม่ใช่งูเหลือมกิน ไอ้ ไอ้ฟิว
แมวใครอ่ะ
ไอ้ฟิว
โอ้ อ้าวเหรอ
เออเจอทะเลไทยว่าถามทะเลไทยว่าเห็นแมวมาทางนี้ไหม
เออ
โอ้ไม่เห็นหรอกเห็นแต่งูเหลือมเนี่ยมันติดข่ายอยู่สองตัวเนี่ย
โอ้ นั่นแหละแต่ก่อน
มันติดตะข่าย
ถ้าแมวติดตาข่ายงูมันก็ต้องติดแมวมันก็ต้องติด
ไม่ได้ติดตะข่ายหรอก
กลัวแมวจะต้องแทรกเข้าไปมีรูมีรูนิดๆหน่อยๆเข้าไปได้
งูเหลือม งูเหลือมมันมาติดในตะข่ายไงแต่เขาบอกไหนมันกินแล้วเรื่องเนี่ยมันติดสองตัว
หนูก็กลัวไอ้เหลือมมันมันจะมาได้กิน
ก็กลัวยายสีเขาเจอยายสีเขาเลี้ยงเอาสิ
กิน
ไม่รู้
แล้วพอเขากลัวยายสีแล้วยายสีก็ชอบ
นั่นละ ดูน้องเออ
แต่แต่เขาไม่บอกเราเลยเนาะ
เปิดดูน้องเลยนะ
เออไม่มีใครเข้าไปดูได้ใช่ป่ะเราพูดถึงในบ้านเขาใช่ไหม
ไม่ก็บอกเรา
แต่เขาไม่ค่อยนั่นหรอกไอ้สีเขาธรรมะธรรมโม
แต่เขาเขาก็ทำมาทำโมหมาที่ไหนก็ไม่รู้หน้าโรงงโรงงานเขาก็มาตามหมา
ต้องหาม เอาไปรักษา
พูดถึงเขาคิดว่ามันหลงไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าแมวใครเขาก็ไม่เคยเห็นเขาอาจจะเลี้ยงไว้ก็ได้
ก็แมวตั้มเราไปอยู่นั่นสองตัว
ถ้าเลี้ยงไว้มันก็ดีแหละเยอะอ้วนพูดถึง
อยู่บ้านยายสีเหรอ
เออ
ใครบอกอ่ะ
ตัวที่มันหายไปน่ะมันอยู่แถวนั้น
แกก็บ้าทั้งโลก
เปิดสงสารอะไรฮะเปิด
แล้วเขาจะเขาจะลงลายสีอะ
สงสัยอะไร ฮะ เออนั่นแหละอยู่กับน้องนะไม่ต้องเดินมา นั่น น้องยังอยู่เฉยๆเลย ไปหาน้องไป นั่นน้องเฝ้า นอนสบายเลย
ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดเส้นก่อน
นอนสบายเลย ลมมันเย็น ลมเย็นๆนะ ปาดปาดปาด ลมเย็นมากเลยเหรอ เปิดมันได้เปิด เออนอน เออนอน วันนี้อากาศดี แมวเหมียวออกนอกบ้าน ครับหญ้าแมวนะครับ หญ้าแมว นอนเฝ้าหญ้าเลยนะครับ เปิดมานี่เปิดเปิดมานี่
ไปนู่น ไปนู่น ลุกตบหน้าแหกนะ
นอนนอนอ่า หลับตาเลยหลับตาเร็ว อืม
ถ้าเราอยู่นี่มันไม่นอนหรอก
เออนั่งลงนั่งลงเปิดเออนั่งลง เออนั่งลงอืม อ่าดูน้องเนี่ยเออน้อง น้องเขายังอยู่เฉยๆเลย นอนลง อืมเข้ามุดหญ้าแล้ว อากาศดีนะ อากาศดี
หลายเครื่องตัดหญ้าเอ็นหมดไปแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ได้ตัดตัดเป็นว่าหน่อยตัดเป็นว่า
ไม่เป็น ไงป๊าด อากาศดีไหม อากาศดีไหม อากาศดีมากเลย เปิดหลับเลยเปิด เปิดหลับเลย ดูน้องไง น้องจะหลับอยู่แล้ว น้ำตาไหลเลย เป็นไรฮะ คิดถึงใคร พัด พัดเป็นไรน้ำตาไหล ฮะ พัดเป็นไรน้ำตาไหล ลมมันเย็นครับ ลมมันเย็น มันเป็นไรฮะ ร้องไห้เลย พัดร้องไห้แล้วน้ำตาไหลเลย อืม คิดถึงแม่เหรอ เออดู เออลุกไป เออ ไปนอนตรงนั้นล่ะ <laughs> อย่าแกล้งน้องนะปาด อย่าแกล้งน้องนะ ปาด ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ